อ่ะมาดูสกูปปี้ไอนะครับ
วันนี้ก็มาดู scoopy i นะครับตัวแรกนะครับสตาร์ท
สกูปปี้ไอ สตาร์ท
ติดแต่ว่าบิดไม่ไปนะครับ
สตาร์ทติดนะครับ
มาดูว่าจะเป็นที่สาเหตุอะไรนะครับ
ไปนะครับ เดี๋ยว
ลูกค้าเอามาสดๆเลยครับคันนี้
ต้อง เบรกหลัง
ก็ สตาร์ทกำเบรกหลังถึงจะได้นะครับสังเกตดูนะครับล้อจะไม่หมุนเลยนะครับ
สตาร์ทติดนะครับ ว่าไม่ ล้อไม่หมุนนะครับ
เห็นไหมครับ มันเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตรื้อสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ
เดี๋ยวมาดูกัน ทันทันทันจะเอโอ้โห มีหน้าถึงไม่บิดไม่ไปนะครับ ดูครับสายพานเป็น ฝอยๆสายพานเป็นตอนๆเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ จะพูดว่าหมุนเอเลนะครับ <laughs> โอ้โหสภาพอย่างนี้บิดไปผมก็ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยละครับ ผีหลอกแน่นอนนะครับ สายพานขาดกระจุยเลยนะครับ อ่าไม่ใช่รถวัยรุ่นแต่อย่างใดนะครับ เป็นรถคนแก่นะครับ แต่ว่ามันอ่าหมดสภาพนะครับ น่าจะหมดสภาพ แล้วก็ผมก็จะรื้อดูชามคลัตช์ด้วยนะครับ อ่าทั้งดูครับน็อตก็คลายออกนะครับ ยังไม่ได้ยิงนะครับ ยังไม่ได้ใช้บล็อกยิงเลยออกมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมก็จะรื้อออกมานะครับ ว่ามีอะไรเสียหายบ้าง ก็จะทำการไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็มาดูครับว่าชามคลัตช์ชุดนี้จะเสียหาย โอ้โห แตกละเอียดหมดเลยนะครับ ดูสิครับเม็ดกองเอเลเลย <laughs> แตกกระจุยเลยนะครับ เม็ดแตกนะครับ ต้องได้เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ไอ้แกนตรงกลางนี้ก็หลวมนะครับ คือมันเกิดการสึกหรออย่างหนักเลยครับ มันจะเป็นต้องได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ชุดชามหน้านะครับ ชามคลัตช์หน้า ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลย เพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าเราฝืนใช้ไปเดี๋ยวก็ จะเกิดปัญหาอีกภายหลังนะครับ เอาเป็นว่าให้มันจบทีเดียวไปเลยนะครับ ผมก็คุยกับลูกค้าแล้ว ลูกค้าก็ ตกลงเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทั้งสายพานแล้วก็ชุดชามหน้านะครับ แต่ว่าชุดคลัตช์หลังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับอ่า
อย่าลืมนะครับเอฟ ซีทุกท่านนะครับ
ผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
สะอาดเป็นเรื่องสำคัญนะครับในห้องนี้
ก็ เท่าที่จะทำได้แล้วครับก็ไม่ถือว่าเนียบสักเท่าไหร่นะครับ
เราต้องทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงนะครับ
แต่ก็
อ่าและผมก็ได้ไปเบิก
ดีกว่าไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ ก็ไปเบิกใหม่มาเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ
ชุดคลัตช์มาแล้วนะครับชุดชามใหม่มาแล้ว
ก็
ตัวนี้เป็นชุดชุดชามเดิมนะครับ
ราคาก็ไม่แพงนะครับ ไม่ใช่ของแท้ไม่ได้เบิกของแท้นะครับ
แล้วก็สายพาน อ่าเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับ
ลูกค้าเอาแบบพอใช้นะครับ ก็เกรดธรรมดาเนี่ยนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไป
ก็จะเป็นเม็ดเต็ม นะครับเป็นเม็ดธรรมดานะครับ เพราะว่ามัน ไม่ใช่แท้เบิกศูนย์นะครับ เป็นรุ่นธรรมดาเอาทำไมไม่ขึ้นมา <laughs> ก็จะให้ดูสักหน่อยนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นเม็ดตันเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่ามันจะไม่มีรู อันนี้มันของธรรมดาครับงานก็ไม่ค่อยดีนะครับดูแล้ว แต่ก็อ่ะใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ประกอบให้ลูกค้าเลยครับอันนี้รถคนแก่ขี่ ตามบ้านตามสวนนะครับไม่ได้ ไม่ได้เน้นแรงนะครับอ่ะ ก็เลยนั่นก็ เบิกใหม่ครับ อ่าหลังจากเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะหายไหมครับอาการที่ อ่าไม่ไปนะครับ หรือว่าจะยังมี อันไหนอีกหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ลองดูครับ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะไปลองขี่ดูแล้วก็ส่งงานลูกค้าเลยครับ อ่า ปกติรถออโต้พวกนี้ถ้าเราสตาร์ทเครื่อง ล้อมันก็หมุนแล้วนะครับ ถ้ามันไม่หมุนเหมือนตอนต้นคลิปก็แสดงว่า สายพานมันต้องขาดแน่นอนหรือว่าไม่ เอ่อหรือไม่ว่ามันก็อาจจะมี อุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเป็นเฟืองรูดอะไรประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมครับ